สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้บุญชู พาเลาะมาเบิงงัวงามนะครับจากเอสารคามฟาร์มวัวนะครับอยู่อำเภอวาปีนะครับพี่น้องอันนี้ท่านในท้ายคลิปนะครับด้วยพี่น้องครับกำลังจะเตรียมงัวนะครับเนาะแต่ว่ามีงัวชุดใหม่มาในต้องบอกว่าที่เด็ดนะครับเดี๋ยว งัวทั้งพวกก็เป็นเดือดลอยกำลังเตรียมไว้อยู่นะครับพี่น้องแล้วก็มีเดือดลอยไอ้ที่เป็น หัวเท่าด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ เงาเงาตัวบักใหญ่นะครับเนาะจังมาเบิ่งกันว่าอันนี้เป็น ทองบ่ทองเนาะครับพี่น้องอันนี้ผมท่านได้รู้รายละเอียดงัวอย่างเด้อครับพี่น้องครับรู้เฉพาะว่าตัวชุดนี้นี่เป็นสามแม่ลูกแล้วก็ นี่ลูกสาวตัวนี้ก็ท้องแล้วครับพี่น้องครับนี่ชุดนี้นี่บักงามเลยแหละคมใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็ตัวลูกน้อยนี่งามงามอันนี้ลูกน่ะลูกตัวแรกของแม่นั่นนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่งกระท้องแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ลูกสาวก็ย่างงามแม่กับบักใหญ่ครับพี่น้องครับเบื้องเงาหางลูกแต่ละตัวของงัวแม่นี่นะครับพี่น้อง นี่ เพิ่นจะเปิดไปเถอะชุดนี้ครบใหญ่เด้อครับพี่น้องถ้าคิดว่าน่าจะแสนกว่านะครับพี่น้องให้ผมอ่านไว้นะครับเนาะตั้งสี่แสนเท่าใดเดี๋ยวจังรอชมคลิปเต็มหรือโทรสอบถามก่อนได้นะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ083ยังก่อ24 1 144 2898นะครับเอาผมจะเน้นชุดนี้นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้งัวใหญ่นะครับพี่น้อง พี่สาวตัวนี้ท้องแล้วนี่แม่บักใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ แม่ยังไงลูกตัวน้อยหางงามหางหนาครับพี่น้องครับแดงเข้มพร้อมเงาหางมีแต่ตัวใหญ่ นี่แม่นี่ส่งลูกยางแก้มเลยเดี๋ยวผมให้เบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวหรือผู้ใดอยากจะรอชมคลิปเต็มก็รอชมได้ที่ช่องบุญชูชาแนลเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องบอกว่าใหญ่แห้งผู้ใดอยาก เห็นคลิปนี้แล้วก็โทรสอบถามหรือมาเบิ่งตัวจริงก่อนได้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละเบิ่งแม่ โอ้แม่มันก็เงาหางใหญ่ตัวพี่น้องครับสมพรให้ลูกตัวใหญ่ตัวหนาเนาะนี่แหละเป็นอย่างคือ บางคนก็เป็นอย่างคือเลือกแม่ใหญ่อ่างๆแบบนี้นะครับเนาะ นี่แหละการผลงานการส่งลูกนะครับพี่น้อง ออกมาแต่ละตัวนี่ผมอยากให้เบิ่งตัวนี้นะครับอันนี้ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ นี่ย่างหนาลูกพ่อใดบุพี่น้องยังเบิ่งกันนะครับเนาะหรือโทรถามเอาเด้อครับเด้อนี่ก่อนถ่ายคลิปนะครับ ตัวลูกตัวแรกนี่ให้เป็นรุ่นธรรมชาติพร้อมนี่พี่น้องครับ นี่ เอาชุดแม่ลูกซื้อสามในสี่แม่ทองแล้วใครอยากได้โทรเอาครับพี่น้องครับเบิ่งให้เบิ่งมุมกว้างๆเนาะเดี๋ยวจังรอชมคลิปเต็มครับพี่น้องครับ